สวัสดีค่ะพี่น้องยินดีต้อนรับสู่ช่องยายไทยไทยนะคะ วันนี้ก็มาพบกันในวันพุธเนาะ ยายเพิ่งกลับมาจากที่ทำงานนะคะ เพราะว่า เข้ากะเช้าเนาะ มีเครื่อง มีเครื่องเช้าเนาะ สามวันนะ อังคารพุธพฤหัสนะคะ ก็มีเครื่องเช้าเนาะสามวันกะเช้านะคะ ตอนเช้าวันนี้อากาศตอนเช้านะ หนาวมากเลยพี่น้องหกองศานะคะ แต่กลางวันอะตอนนี้สิบห้าองศามีแดดนะคะ แต่ก็ไม่ได้ว่าก็ยังใส่เสื้อนะคะ เสื้อแขนยาวอยู่เนาะเพราะว่า มันยังไม่ปกตินะคะ ทีนี้ <coughs> ส่วนอาการยายไทยๆก็เริ่มดีขึ้นนะคะ ไม่ได้เป็นไข้ไม่ได้เป็นอะไรเพียงแต่ว่า ไอไอนิดหน่อยนะคะ ก็ยังกินยาอยู่เนาะ แล้วก็ได้บวกกับการที่ได้ไปออกกำลังกายที่ที่ สนามบินอะไรอย่างเงี้ยเนาะมันก็เลยพอได้ พอรู้สึกว่าดีขึ้นนะคะ ไม่ได้นั่งนั่งแล้วนอนอยู่บ้านเนาะ ยายไทยๆตัดผมใหม่นะพี่น้อง สวยบอสวยบอนี่ สวยบอนี่ <laughs> ก็อย่างที่บอกนะคะ งานเยอะมากเนาะงานเยอะมากแล้วก็หกโมงทุ่มหนึ่งยายไทยๆก็หลับแล้วนะคะ อะไรประมาณนี้เนาะเพราะว่ามันเป็นช่วงมันเป็นช่วงเริ่มแรกนะคะ หลังจากที่เดือนหนึ่งเราหยุดไปเลย ยายไทยๆหยุดไปเลยไม่ได้ทำงานใช่ไหมคะ ไป holiday เนาะคุณยายไทยๆก็เริ่มกลับมาทีนี้ก็น่าจะเข้าที่ประมาณอาทิตย์หนึ่งน่ะ เพราะว่ายายจะต้องทำงานไปถึง เจ็ดวันนะคะ ก็อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์ทำถึงวันจันทร์นะคะทำถึงวันจันทร์คือต้องรับผิดชอบงานทั้งหมด ในเซตของคุณยายไทยๆเนี่ยเจ็ดวันนะคะ เพราะฉะนั้น ก็ค่อนข้างที่จะ ต้องรับผิดชอบเยอะหน่อยแต่ก็โอเคนะคะ เท่าที่ทำมาก็ยังไม่มีปัญหาเรื่องเครื่องดีเลย์เนาะเพราะฉะนั้นก็จะพยายามทำหน้าที่ตรงนี้เนาะงานหลวงเนี่ยจะต้องทำงานให้เต็มที่นะคะ เพราะฉะนั้นยายไทยๆก็เลยเป็นคนตื่นเช้าแล้วก็นอนแต่หัววันเนาะเพราะฉะนั้นก็ ยังไม่ค่อยได้ทำคลิปนะคะ อย่างอย่างที่บอกเนาะอาจจะเป็นคลิป short มั่งอะไรมั่งอะไรอย่างนี้เนาะเพราะว่าสถานการณ์เนาะ บางทีเครื่องมาอย่างเงี้ยพี่น้องเครื่องการบินไทยมาอย่างงี้นะคะ จอดปุ๊บเจ้านายส่งไปทำไปช่วยไปช่วยทีมอื่นอย่างนี้นะคะ มันก็ไม่มีเวลาที่จะมานั่ง ดูโทรศัพท์หรืออะไรประมาณนี้เนาะ นอกจากกลับมาบ้านได้อีกอย่างหนึ่ง ถ้าบวกกันเหนื่อยใหญ่ก็จะไม่ค่อยได้ทำนะคะ ทีนี้ ก็มาตั้งโปรแกรมว่าน่าจะประมาณอาทิตย์นี้อาทิตย์นี้หรืออะไรเงี้ยก็ได้คงจะได้เข้าสวนได้แล้วล่ะเพราะว่า คงจะต้องทำความสะอาด หลังบ้านสวนเล็กๆของคุณยายไทยๆนะคะ เพื่อที่จะเริ่มทำปลูกผักไว้กินเองอะไรอย่างเงี้ยนะคะต้นหอมผักชีผักบุ้งผักคะน้านะคะ แต่ทีนี้ด้วยความที่ยังไม่ไว้วางใจเพราะว่า เขายังหนาวอยู่เช้าหนาวถ้าเราปลูกตอนนี้น่ะมันจะตายนะคะมันจะไม่รอดนะคะเพราะตอนกลางคืนมันเย็น เพราะฉะนั้นต้องรอเขานิดนึงนะคะเพราะว่าปีนี้ร้อนมาช้านะคะ นี่พฤษภาแล้วเนาะก็ยัง เมษาพฤษภาแล้วนะยังไม่ร้อนเต็มที่นะคะเพราะฉะนั้นยายไม่ค่อยไว้วางใจกลัวผักตายนะคะเพราะฉะนั้นอาทิตย์หน้าน่าจะลงมือ เอ่อลงมือเพาะเชื้ออะไรประมาณนี้เนาะ เพราะฉะนั้นก็จะปลูกผักเล็กๆน้อยๆเหมือนอย่างเช่นทุกปีนะคะก็บอกเล่าเก้าสิบนะพี่น้องเนาะ นะคะไม่ต้องเป็นห่วงยายไทยๆนะคะยายไทยๆสุขภาพเริ่มที่จะดีขึ้นนะคะขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เป็นห่วงคุณยายไทยๆนะคะ ทุกคนให้ความรักความเมตตากับคุณยายไทยๆนะคะขอบพระคุณ เอฟ ซี มากๆเลยขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ก็ นั่นแหละก็ปรับตัวนะคะสักอาทิตย์หน้าก็ทุกอย่างก็จะโอเคเนาะก็จะอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ทำงานก็สนุกนะคะ ทำนู่นทำนี่ก็น่าจะเข้าที่เข้าทาง ส่วนกับข้าวก็ยังไม่ได้ทำเพราะว่า ยังไม่ได้มีเวลาเต็มที่ที่จะลงมือทำกับข้าว <laughs> ตอนนี้นะคะกินก็กินง่ายๆก็คือกินข้าวต้มเนาะเพราะว่าการที่ป่วยมันมีความรู้สึกว่ามันไม่อยากกินอะไรแต่ก็ต้องกินเพราะว่าต้องกินยานะคะไหนจะยาความดันไหนจะยาเบาหวานนะคะไหนจะ ยานู่นยานี่อะไรอย่างเงี้ยนะคะทีนี้มันก็กลายเป็นว่าเราไม่ได้รสชาตินะคะเนื่องจากยายกินคุณยายไทยๆกินยาเยอะเนาะกินยาเยอะมากนะคะแล้วก็ อาจจะเพราะเราอายุมากด้วยหลายอย่างนะคะหลายอย่างเนาะก็เลยเกิดอาการไม่ค่อยที่จะมีรสชาติอร่อยของอาหารเท่าไหร่ก็เลยยังไม่อยากทำตอนนี้เนาะก็เลยจะไม่มีคลิปอาหารลงสักเท่าไหร่นะคะ ก็รออะไรให้มันเข้าที่เข้าทางก่อนเนาะเพราะฉะนั้นก็คุยกันนะคะตอนนี้มีเวลาเนาะมีเวลานิดนึงก็จะคุยนะคะเพื่อที่จะได้ไม่ต้องเป็นห่วงคุณยายไทยๆนะคะ เพราะว่า ทุกสิ่งทุกอย่างต้องใช้เวลานิดนึงเนาะแต่ก็โอเคนะคะเพราะฉะนั้นก็เหมือนเดิมนะคะพี่น้องจ๋ารักกะกูดบ่ฮักกะกูดก็คุยกันเนาะเมาท์มอยนะคะเล่าให้ฟังว่างานที่สนามบินก็เยอะมากนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ไม่มีคนนะคะเนื่องจากเขาไม่รับคนใหม่เข้ามา บางคนเก่าก็ ลาออกไป อะไรอย่างนี้แล้วบริษัทอ่ะ บอยเป็นบริษัทใหญ่แต่คนน้อยอ่ะพี่น้องแล้วไม่มีไม่มีคนขับรถนะคะก็เลยเป็นอะไรที่ค่อนข้างยากนะคะ เราจะต้องกระโดดไปตรงนี้กระโดดไปตรงนี้มันใช้เวลาเนาะเพราะฉะนั้นมันยังไม่ลงที่ลงทาง หลายสิ่งหลายอย่างนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไร <coughs> ทั้งนี้ทั้งนั้นทุกอย่างโอเคนะคะทนเอานะคะทนเอานิดนึง ทนเอาเพื่อ หาเงินนะคะ เพื่อจะได้กลับเมืองไทยใช่ไหม กลับไปเที่ยวอีกนะ อยากจะกลับไปเที่ยวเมืองไทยอีกนะคะ ก็ยังมี holiday เหลืออยู่เนาะ แต่ต้องไม่ไปในช่วงจังหวะที่ ที่ประเทศเยอรมันเนี่ยเขาจะมี holiday ให้กับคนที่มีลูกนะคะ ลูกเล็ก หรือลูกปิดเทอมอะไรประมาณนี้เนาะ เพราะฉะนั้นจุดสำคัญของบริษัทเนี่ยจะให้คนเหล่านี้ก่อน ส่วนคุณยายไทยๆเนี่ยลูกโตแล้วเนี่ย เขาก็จะกักไว้นะคะ เนื่องจากว่าเจ้านายคนใหม่เนี่ยนโยบายใหม่นะคะ ซึ่งยายไทยๆยังยังไม่รู้จักท่านดีเท่าไหร่เนาะ เพราะว่า อุ้ย คุกคีกับ เจ้านายคนเก่ามากกว่านะคะ ส่วนเจ้านายคนใหม่เนี่ยยังไม่ได้ ยังไม่ได้รู้จักท่านสักเท่าไหร่เนาะ เพิ่งจะรู้จักเมื่อเมื่อเดือนที่แล้วตอนที่ว่าที่ท่านจะไม่ให้บินอะไรประมาณนี้เนาะ เพราะฉะนั้นก็ต้องใช้เวลา แต่ก็คงอาจจะเป็นเดือนตุลาพฤศจิกาอะไรแบบนี้น่าจะได้ไปอีก เพราะคุณยายไทยๆยังเหลือวัน holiday อยู่เนาะ ก็หวังว่าอย่างนั้นเนาะ แล้วอีกอย่างหนึ่ง ถ้าไม่ได้ไปก็ไม่เป็นไรก็อาจจะเป็นปีหน้านะคะ ก็เราต้องดูสถานการณ์พี่เนาะ เพราะว่ายายไทยๆอยากไปนะคะ อยากไปเพราะว่าไปเที่ยวนี้เป็นสงกรานต์มันร้อนมาก มันร้อนเกินนะคะ แล้วไม่ได้ออกไปไหนเลย <laughs> ไม่ได้ออกไปไหนเลย ออกได้แต่ตอนเย็นนะคะ ตอนเย็นแค่นั้น เพราะฉะนั้นอาหารการกินก็ไม่ได้กินเยอะนะคะ เพราะว่า ปาร์ตี้นะคะ ปาร์ตี้กันตั้งตอนกลางคืน ไอ้เรื่องหิวมันก็ลืมไปเลยนะคะ ก็ยังไม่ได้กิน เพราะฉะนั้นก็จะต้องกลับไปใช้ชีวิต อีกสักครั้งหนึ่งนะคะ กลับไปเที่ยวอีกสักครั้งหนึ่ง เพราะฉะนั้นจะต้องไปหาอะไรกินที่อร่อยๆให้ได้ ส้มตำก็ไม่ได้กิน ร้านอีสานก็ไม่ได้ไป อะไรก็ไม่ได้ไปนะคะ เนื่องจากร้อนแล้วลูกก็ไม่ให้ออกจากบ้านเนาะ เนื่องจากว่ากลัวคุณยายเป็นลมนะคะ <laughs> เพราะฉะนั้น holiday เที่ยวนี้เป็นอะไรที่ หิวโหยนะคะ ข้าวเหนียวมะม่วงก็ไม่ได้กินนะคะ เออ ได้กินผลไม้ก็คือเงาะนะคะ เงาะกับ เออ เงาะกับอะไรนะ มะม่วงนะคะ มะม่วงก็ได้กินอยู่ ส่วนข้าวเหนียวมะม่วงลูกก็ไม่ค่อยได้กิน เพราะว่ากลัวน้ำตาลขึ้นนะคะ อาจจะได้กินช้อนสองช้อนอะไรอย่างเงี้ย จะกินเยอะก็ไม่ได้เนาะ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็โอเคนะคะ เราคุยกันเนาะ แล้วก็ ไม่ต้องห่วงคุณยายไทยๆนะคะ พี่น้องไม่ต้องห่วงนะคะ ร่างกายสุขภาพใกล้ที่จะกลับสภาพปกติแล้วเนาะ มันเป็นไปตามยถา เอ่อ เขาเรียกอะไรนะ มันเป็นตามวัยนะคะ ตามวัย <coughs> ป่วยก็รักษานะคะ ก็ดูแลกันเนาะ ก็ดูแลกันไปเนาะ ป่วยก็กินยา เหนื่อยนะก็พักอะไรประมาณนี้เนาะ เพราะว่า ร่างกายเนาะ ไม่ใช่เหมือนตอนเป็นสาวๆนะคะ ตอนนี้ก็อายุเยอะแล้วเนาะ หกสิบกว่าแล้วนะคะพี่น้อง <laughs> เพราะฉะนั้นก็ต้องอยู่ตามอัตภาพเนาะ ก็โอเค ทั้งนี้ทั้งนั้นเราคุยกันนะคะ บอกเล่า เก้าสิบ ว่าคุณยายไทยไทยทำงานช่วงนี้แล้วก็อาจจะมีอาทิตย์หน้าจะได้ลงสวนปลูกผักอะไรอย่างนี้นะ ก็ถ้ามีโอกาส หรือถ้ามีเวลาว่างจริงๆ ยายก็คงจะต้องทำคลิปนะคะ เพราะแต่ช่วงนี้กำลังกำลังเปลี่ยนสภาพได้อย่างหนึ่ง ยังอยู่ที่ระหว่างป่วยนิดๆหน่อยๆเนาะ มันก็เลยยังไม่ค่อยมีกำลังสักเท่าไหร่นะคะ เพราะฉะนั้นก็นั่งคุยกันไปก่อน คุยกับคุณยายไทยไทยไปก่อนนะคะ อย่าเพิ่งเบื่อกันเนาะ โอเคนะคะ Thank you thank you for everyone thank you for watching my video clip นะคะ ก็ยายไทยไทยก็ขอให้พี่น้องทุกท่านมีความสุขเนาะ ก็เหมือนเดิมนะคะ รักก็กด ไม่รักก็กดนะคะ ยายถ้าว่างยายก็ไปเที่ยวหานะคะ ไปเที่ยวหาไปให้กำลังใจเหมือนเดิมนะคะ เพราะฉะนั้นก็สู้ๆกันทุกคนนะคะ ขอให้ประสบผลสำเร็จกันทุกคนนะคะ สู้เหนื่อยนะก็พักอย่างที่คุณยายบอกนะคะ เพราะฉะนั้นก็สู้ค่ะ อายุวัณโณสุขังพลัง เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปหน้าว่ามีอะไรบ้างนะคะ ในช่วงที่คุณยายทำงานเนาะ เพราะฉะนั้นก็ขอให้อายุวัณโณสุขังพลังมีความสุขกันทุกคนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ Thank you bye bye see you again next time bye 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 นะคะ กับผมทรงใหม่คุณยายไทยไทย